สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินส้มตำมะคุงนี่คือตำของเราค่ะ นี่คือของน้องออยค่ะ ข้าวเหรอคะ
ผักผักอะไรผัก
นี่คือผักของเราค่ะ ขอข้าวหน่อยค่ะ นี่ข้าวค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินให้ทุกคนดูกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอยากกินไหมคะนี่อร่อยมากเลยค่ะ
เราจะกินกับข้าว
เราจะกินกับข้าวนี่อร่อยมากเลยค่ะ อืมเดี๋ยวเราจะมาใส่ผักกินนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
นี่ค่ะ ผักอีเลิกนี่กินนะคะ กินไหมคะ
นี่ผักอีเลิศค่ะ ผักอีเลดี กินบ่อ้อยผัก
อืมอร่อยมากเลยค่ะ อยากกินไหมคะ
ทั้งดี จากดี
ลงทุนแค่นิดเดียวเองเลยค่ะ
ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยผักเก็บหลังสวนเลยนะคะ
เราก็แค่เก็บหลังสวนนะคะ แล้วก็ไปซื้อมามาม่าแอป
มามี่
ไวๆ ไวๆที่ร้านนี้ค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ กินคำเดียวอะค่ะ นี่ค่ะ กินประหยัดนะคะเดี๋ยวหมดค่ะ อืมไม่จับหัวค่ะ มองอยู่ก็น้ำตัวไหนกินเยอะมากเลยออกเยอะ
อืมเผ็ดมากๆเลยท่านผู้ชม
นี่ ขอดื่มน้ำแป๊บเดียวนะคะทุกคน ขอน้ำค่ะ
ไม่ใช่จอครับเอาน้ำ
ขอบคุณค่ะ
เผ็ดมากเลยท่านผู้ชม
แต่อร่อยเยี่ยมเลยค่ะอืมยิ่งดื่มยิ่งอร่อยค่ะ นี่คือน้ำส้มค่ะ น้ำส้ม น้ำเปล่า มิเนเร่ค่ะ
บอนอีนอจัง
นี่
อืม นี่ ได้เวลากินเร็วๆนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อุ๊ยตกค่ะทุกคน
ฮะ เผ็ดมากเลย <coughs>
กินข้าวไว้ เดี๋ยวนี้มีโควิด ออกไปหาซื้อเองไม่ได้
ฮะ
นั่นเรา
กินข้าวปะ
ก็แค่ตำหมักหุงค่ะ ซื้อหมี่เต็มเต็มตู้เลยค่ะ แล้วเราก็แค่ใส่ลงทุนนิดหน่อยค่ะ เราลงทุนแค่สามพันเองนะคะ แต่ได้เนี่ย มันอร่อยมากเลยค่ะ ก็เหมือนคลิปที่แล้วนะคะ เราทำได้ห้าล้านค่ะ
เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เรากินแค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ไม่ต้องซื้อยำที่ร้านหรอกค่ะ มากินที่ร้านหนูนี่ ฉันลืมว่า ตอนนี้ไม่มีกุ้งอะค่ะ ถ้ามีกุ้งใส่กุ้งนี่อร่อยมากเลยค่ะ
เผ็ดบ่อ้อย
โอ้ยยังไม่เผ็ด
เอาบวงบ่โสดเอาบวงเอา โอ้เจ้ามีแล้ว นึกได้ข่าวนึกได้ บ่เอา คือมันแพ็คแพ็คแพ็ค
คอยใจหาหน่วย
เอ้ยปูเฮ็ด ตำมะฮงมะเผ็ดแท้ กินไม่ได้เลย นี่คือซีมือสาวปูล้วนๆนะคะท่านผู้ชม
หนูทำเองค่ะ ข้างเยี่ยม
ทำเองมากับมือเลย
นี่เขา ใกล้น้องออยกับ
แค่สองคนนี่ตำ
สาวลิวสาวลิมไปซื้อหมี่กับบายมา แล้วก็ใส่มะนาวลงไปใส่ปลาแดกใส่น้ำตาล แค่นี้เก็บมาขูดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาหนัง
เช็ดพี่บุอ่อน เช็ดน้ำตา
เป็นน้ำตาค่ะ นี่ค่ะน้ำส้ม น้ำน้ำมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน
อ่ะลาไป กินแม่อ้อย โอ้ยบวกไม่เอาเมียดเนาะ อะไรจะเผ็ดขนาดนี้ ลงเซเราจะกินไม่หมดแล้ว เราเผ็ดมากวันนี้
เจ็ดหน่วยค่ะ
มันอ่อนไม่จะจับหัวขึ้นนะโซย
หนูใส่สิบหน่วยค่ะเป็นมาเฮา บอกว่า ใส่เพิ่มอีกห้าหน่วยเลยค่ะ
ผักบัว
บางบัว
เออผักบัว
กินข้าวเลยนะคะ
ฮะ ขึ้นไหม สี่นาทีเต่าทำสีต้องเอามาจบคลิปเท่านี้ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราขอจบคลิปเราเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน
คลิปหน้าอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์มาเลยนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยเด้อท่านผู้ชม บ๊ายบาย บ๊ายบายคลิปโอ้ย ฝากติดตามพวกเรานะคะ
ฝากติดตามพวกเรานะคะ